สวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายรายการนะครับ
ให้เชลซีหน่อย
วันนี้เชลซีเขาเริ่มถ่ายรายการนะครับ วันนี้
ให้เชลซี
นู่นน่ะหมดแล้วว่าพ่อหนูต้องใช้4ก้อน 2 ก้อนก็ได้ให้เชลซีอันหนึ่ง พ่ออย่าเพิ่งให้เลยเอาไปให้นี้ อย่าเพิ่งให้เชลซี เอาไปให้เชลซี ให้เชลซีไป เฟรมพ่อให้เชลซีไป นี่ไงให้แล้วค่ะนี่ ฉันช่วย อ้าวขาดแล้วเหรอเชลซี
วันนี้เขากำลังทำโดรายากินะครับ
เชลซีของเชลซีอันนี้อันนี้ของพี่เขาอันนี้ของพี่อันนี้ของพี่เขา
ขาดแล้ว
เชลซีอันนี้ เออ
ค่ะ อ้าวหนูไม่ได้เหรอ
อันนี้ของเชลซีไงลูก ใส่ไป
หนูไม่ลองเอาลองด้วยอ่ะไม่ต้องลองก็ได้ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฝนทิพย์กระตุเลิก ชื่อเล่นชื่อเฟรม อายุ7 ขวบค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบุษบาวันกระตุเลิก ชื่อเล่นชื่อเฟิร์ส อายุ10 ขวบค่ะ
วันนี้เรามาเรียนอะไรกันคะ
มาเรียนทำอาหารค่ะ
วันนี้เราเรียนทำอาหารออนไลน์กัน ตอนเช้าเรามีเรียนเมนูอะไรกันบ้างคะ
โอนิกิริค่ะ โฮโซมากิค่ะ
โอเค แล้วช่วงบ่ายเรามีเรียนเมนูของหวานกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
เมนูของหวานวันนี้เชฟสอนเมนูอะไรบ้างคะ
โดรายากิค่ะ พุดดิ้งชาเขียวค่ะ
คราวนี้เราเรียนกันทั้งคาวและหวานเลย ช่วยบอกหน่อยว่าเมนูที่หนูชอบหลังจากทำมาสี่เมนูเนาะทั้งคาวทั้งหวานหนูชอบเมนูไหนที่สุดคะ ของน้องเฟรม
ก็มีพุดดิ้งชาเขียวกับโฮโซมากิค่ะ
และของน้องเฟิร์ส
ของหนูชอบ โฮโซมากิอย่างเดียวค่ะ
โอเคแล้วเรียนออนไลน์นี่เรียนสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
เราเรียนกันสองคนเลยหรือว่าคุณพ่อคุณแม่มาช่วยด้วยคะ
คุณพ่อคุณแม่มาช่วยด้วยค่ะ
แล้วก็ที่เราเรียนออนไลน์นี้เชฟสอนสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ
แล้วตอนที่เราเรียนเนี่ยทำยากไหมเอ่ย
ทำไม่ยากค่ะ แต่ข้อเสียก็คือเราจะไม่เห็นที่เชฟทำ เห็นไม่ชัดนะคะ
อืมค่ะแล้วเสียงกับภาพชัดเจนไหมคะ
ชัดเจนค่ะ
แล้วหนูทำมาได้จริงไหมเอ่ยตามเมนูที่เชฟสอน
ได้จริงค่ะ
แล้วหนูชอบผลงานของตัวเองชิ้นไหนมากที่สุดคะ
โดรายากิค่ะ แล้วก็ พุดดิ้งชาเขียวค่ะ
แล้วเมนูที่เชฟสอนเนี่ยอร่อยทุกเมนูเลยไหมคะ
อร่อยค่ะอร่อยค่ะ
เอา โอเคอยากให้น้องๆทั้งสองคนฝาก ประชาสัมพันธ์หรือแนะนำเพื่อนๆที่สนใจอยากจะมาเรียนคอร์สออนไลน์อยากจะมาชวนเพื่อนว่าไงบ้างเอ่ย
ก็บอกว่า ก็สนุกนะคะ แล้วก็อยากให้เรียนเยอะๆ แล้วก็สามารถนำไป ทำขายได้ค่ะ หนูก็ ฝากบอกว่ามาเรียนกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา ย